สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับคลิปนี้นะครับจะพามาดู Bitcoin ในตอนนี้นะครับมันกำลังวิ่งเลยเนาะผมจะขอรีบอัดคลิปนี้ละกันนะครับเราจะได้รีบมาบอกเพื่อนๆเนาะถึงแม้ว่าผมจะมีการช้อน Bitcoin ไปประมาณ 30% แล้วเนาะ แต่ยังไงก็ตามนะผมคงไม่อยากให้มันขึ้นไปตอนที่ได้แค่ 30% นะครับผมได้บอกเพื่อนๆไปและก็ยังยึดแผนนั้นอยู่นะครับก็คือถ้าเกิดว่า BTC นะครับมีการตกลงมาที่ประมาณ 63,700 เนี่ยลงไปเนาะผมจะเริ่มเก็บอีกประมาณ 30% นะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีการตกลงมาชนเส้นสีเขียวตรงกลางเนี่ยนะครับผมคิดว่าคุ้มและอันเนี้ยคุ้มที่จะเข้า 100% สำหรับตัวผมนะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเล่นตามก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาดู Bitcoin ในตอนเนี้ยนะครับถ้าเกิดเราดูแค่ช่วงหางมันเลยนะ4ชั่วโมงนะครับ เป็น time frame ที่สั้นมากๆมันมีการวิ่งขึ้นมาถูกไหมครับแล้วทีนี้เนี่ยมันมีการทำ low แล้วไอ้การวิ่งขึ้นมาพยายามจะทำ high ใหม่เนี่ย เหมือนจะทำไม่ได้นะครับแล้วกลายเป็น high ใหม่ที่ต่ำกว่า high เก่าเฉยเลยนะครับสำหรับระยะสั้นในตอนนี้นะครับเส้นที่รับ Bitcoin อยู่เนี่ย ไม่ให้มันตกลงไประเนระนาดนะครับน่าจะเป็นเส้นสีเหลืองตรงนี้ที่คอยทำให้ Bitcoin ลงมาชนแล้วก็ดีดในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะไปซิ่งยังไงก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดจะซิ่งเนี่ยอยากให้เพื่อนๆดูภาพรวมใหญ่นิดนึงสำหรับในตอนนี้นะครับในภาพรวมใหญ่เนี่ย Bitcoin จะมีการปิดแท่งวันที่ 28 ถูกไหมครับใน Time Frame Week เนาะ เราก็อาจจะต้องรอดูนะครับว่ามันจะปิดยังไงมันจะปิดแบบนี้หรือเปล่าถ้าปิดแบบนี้ Bitcoin มีโอกาสตกลงไปให้เราได้เก็บเพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นสีแดงตรงนี้หรือว่าเส้นสีเขียวตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่า มันไม่ได้ปิดแบบนี้นะครับมันเป็นการปิดยืนเหนือเส้นสีเขียวอันนี้เนี่ยอาจจะต้องไป follow buy เพิ่มนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะ break out ขึ้นไปสูงมากนะถ้ามันปิดขึ้นมายืนเหนือเส้นสีเขียวผมไม่อยากให้เพื่อนๆคิดนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยราคา Bitcoin กำลังตกแต่ในอีก2วันเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะครับอย่าลืมนะอะไรก็เกิดขึ้นกับ Bitcoin ได้เสมอนะครับแค่1ชั่วโมงขึ้น 4,000 จุด 3,000 จุดก็มีดังนั้นเนี่ยอย่าประมาทเด็ดขาดถ้ามันยังไม่ปิดแท่งถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการความ safe มากๆเนี่ยนะครับให้รอแท่ง week ปิดแท่งนะครับแล้วเล่นตามที่มันบอกมาหน้ากราฟถ้าปิดแบบนี้โอเค Bitcoin มีโอกาสที่จะตกลงไปชนเส้นสีแดงหรือว่าเส้นสีเขียวจริงๆถ้าเกิดคุณอยากจะเล่น future ซิ่งๆอะนะก็อาจจะเป็นการเล่น short ลงมาก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิด Bitcoin ปิดข้างบนก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปมากกว่าแต่ยังไงก็ตามนะครับก่อนจากกันไปนะครับผมจะบอกเพื่อนๆนิดนึงนะว่าถ้าเกิด Bitcoin มันมีการตกลงมาจริงๆเนี่ยผมจะบอกว่าเพื่อนๆอย่ากลัวจนเกินไปนะครับจะพูดเหมือนรอบที่แล้วเลยนะครับถ้าเรามาดูกันดีๆที่ time frame ที่ใหญ่ๆเลยนะอย่าลืมนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยราคา Bitcoin ยืนอยู่เหนือเส้นสีเหลืองนะ การที่มันยืนเหนือเส้นสีเหลืองได้เนี่ยมันแปลว่า Bitcoin สามารถเบรกทะลุขึ้นมาได้นะครับและมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปได้แต่ยังไงก็ตามไม่มีทางที่มันจะวิ่งขึ้นไปเป็นแท่งตรงสีเขียวสูง800เมตรอย่างเงี้ยไม่มีทางนะครับ มันต้องมีการขึ้นย่อขึ้นย่อเป็นปกติของกราฟแต่ถ้าเกิดเรามาดูใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นนะครับเป็น indicator ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นผ่านตามมาบ้างนะถ้าเกิดเคยดูคลิปผมในทุก cycle ของ Bitcoin เนี่ย เวลามันเกิดเส้นสีแดง1รอบเส้นสีแดง2รอบ แล้วมันตกลงมานะครับแล้วมันวิ่งขึ้นมาใหม่ทำเป็น high ใหม่ที่ต่ำกว่า high เก่าเมื่อไหร่ หลังจากนั้นเนี่ยโอเคเราถึงจะค่อยเทนะครับเพราะมันมีโอกาสที่จะเกิด bearish ของจริงอย่างรอบนี้นะครับเกิดสีแดง1รอบเกิดสีแดง2รอบทำ high ใหม่ที่ต่ำกว่า high เก่าแล้ว Bitcoin ก็เกิด bearish รอบนี้นะครับสีแดง1รอบสีแดง2รอบตกลงไปทำ high ใหม่ที่ต่ำกว่า high เก่าแล้วเกิดเป็น bearish ในตอนนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงว่าทำสีแดง1รอบทำสีแดง2รอบ มันกำลังขึ้นมาแต่ไอ้ขึ้นครั้งเนี้ยมันยังดูน้อยเกินไปนะครับมันยังไม่ได้เป็นขึ้นที่ สูงเพียงพอที่จะทำเป็น high ใหม่ที่ต่ำกว่า high เก่าเลยอย่างน้อยนะครับขอให้เหมือนรอบนี้ก็ได้นะครับเป็นการขึ้นมาแล้วยืนเหนือเส้นสีเขียวข้างล่างตรงนี้โอเคถ้าเกิดมันขึ้นเลยมาแล้วเนี่ยเราค่อยเตรียมตัววางแผนที่จะขายนะครับถ้าเกิดให้ผมดูตัวนี้นะครับแล้วถามความคิดเห็นผมนะผมคิดว่า Bitcoin เนี่ยยังมีโอกาสนะครับที่จะปั๊มขึ้นไปได้อยู่อีกรอบหนึ่งก่อนที่จะเกิดการเทหนักจริงๆลองดูตัวอย่างปีนี้ก็ได้นะครับสีแดง1รอบใช่ไหมครับสีแดง2รอบ ไอตอนที่มันตกมาเนี่ยมันคล้ายๆกับรอบนี้ไหมตกมาตกมาตกมาใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ยเริ่มหักขึ้นหักขึ้นเนาะ พอเลยเส้นสีเขียวไปได้เนี่ยมันวิ่งขึ้นกระฉูดเลยนะครับ แล้วพอมันเริ่มหักลงไอ้จังหวะนี้แหละเราค่อยเทขายห้ามดูแค่ตัวนี้นะครับถ้าเกิดมันเริ่มหักลงเมื่อไหร่ผมจะดูตัวอื่นประกอบแต่ในตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้แม้กระทั่งขึ้นมายืนเหนือเส้นสีเขียวเลยดังนั้นนะครับในความคิดเห็นของผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิด Bitcoin เกิดการย่อหรือการตกในช่วงนี้เนี่ยไม่ว่ามันจะตก 1,000 จุด 2,000 จุด 3,000 จุดยังไงก็ตามแต่มันยังดูมีโอกาสนะครับที่จะสามารถปั๊มได้อีกรอบนึงนะและเป็นการปั๊มที่ค่อนข้างแรงอยู่เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องเชื่อผม 100% นะครับแต่นำสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไปประกอบการตัดสินใจดูอย่างตัวผมเนี่ยนะครับพอผมเห็น Bitcoin เริ่มตกเนาะผมก็เริ่มทยอยฝากเงินเข้ามาใน Exchange แล้วนะครับก็เป็นการฝากเข้ามาเพื่อรอที่จะช้อนเพิ่มนั่นเองแต่ผมจะทำตามแผนเป๊ะๆนะครับถ้าเกิดมันไม่ตกมาต่ำกว่าเส้นสีแดงตรงเนี้ยผมก็ไม่ช้อนเพิ่มนะถ้าเกิดมันตกลงมาแค่นี้เนี่ยแล้วมันดีดขึ้นไปเลยเนี่ย โอเคอย่างน้อยผมก็มีอยู่ 30% ถูกไหมไม่จำเป็นต้องทำตามผมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดการตกขึ้นมาจริงๆเนี่ยตัวผมสามารถรับกับความเสี่ยงตรงนี้ได้และทนที่จะเห็นมันขาดทุนได้นะครับโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ